ชาวหมู่บ้านดงบังผู้ปลูกสมุนไพรจะทำการเกษตรในระบบเดียวกันทั้งหมดคือปลูกสมุนไพรแบบหมุนเวียนโดยปราศจากการใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น
คือมันจะมีปุ๋ยอยู่ในตัวของเขาอย่างที่ผมทำเนี่ย
ค่ะ
ผมจะทำเป็นน้ำปุ๋ยหมักแล้วก็มันลดบ้างอะไรบ้างเพราะว่าตัวนี้ดินเขาดีแล้วไม่ต้องใส่อะไรมากมายฮะ
สมุนไพรของป้านี่ใช้ปุ๋ยอะไรครับ
ปุ๋ยคอกค่ะ
เป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับ
ค่ะเกษตรอินทรีย์
อันนี้ปุ๋ยอะไรครับ
ปุ๋ยขี้ไก่ครับ
หนูเห็นลุงปลูกเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้ค่ะทำไมเราต้องปลูกแบบนี้คะ
ก็คือเราจะได้ทำง่ายๆไงคือใส่ปุ๋ยคอกหรือใส่ปุ๋ยหมักมันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
มันก็จะง่ายกว่าที่เราจะปลูก กระจายกระจาย
และปลูกสมุนไพรแบบผสมผสานทั้งเป็นพืชสมุนไพรด้วยกันเองและปลูกร่วมกับไม้ดอกไม้ผลอื่นๆเพื่อให้ชาวบ้านสามารถผลิตวัตถุดิบครบทุกชนิดที่โรงพยาบาลต้องการและป้อนเข้าสู่การผลิตยาสมุนไพรได้อย่างต่อเนื่อง
ส่วนลุงนี่ปลูกผักปลูกสมุนไพรอะไรบ้างคะ
มีหญ้าปักกิ่งเพชรสังฆาต หนวดฟ้าทลายโจรหนวดแมว
ค่ะ
รางจืด
รางจืด
หลายอย่างครับ
ค่ะ
ก็มีหญ้าปักกิ่งเสลดพังพร
ค่ะ
ฟ้าทลายโจร เพชรสังฆาตยอจุมเห็ดนี้
โอ้โหเยอะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ลุงปลูกต้นอะไรอยู่คะ
หญ้าปักกิ่งครับหญ้าปักกิ่ง
หญ้าปักกิ่งนี่เป็นสมุนไพรใช้ทำอะไรคะ
ใช้เป็นยาภูมิป้องกันโรคต่างๆแต่ส่วนมากเขาจะทำเป็น พืชผักก็ได้เป็นผักจิ้มน้ำพริกก็ได้เป็นยาภูมิต้านทานที่ดีมากตัวนี้
นี่ต้นอะไรคะ
เพชรสังฆาตครับ
เพชรสังฆาต ถ้าไปเป็นยาเขาใช้ทำอะไรคะ
ยาแก้ฤทธิ์ดวงทวาร
น้าสมัยแกนนำชาวสวนสมุนไพรของหมู่บ้านมาตั้งแต่ยุคเริ่มต้นเมื่อ10 กว่าปีก่อนและเป็นผู้ผลักดันให้หมู่บ้านแห่งนี้กลายเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวสมุนไพรแบบครบวงจรที่มีชื่อเสียงระดับชาตินอกจากจะเป็นกำลังสำคัญในการผลิตสมุนไพรบนพื้นที่5 ไร่ของครอบครัวแล้วยังทำหน้าที่ขับเคลื่อนกระบวนการผลิตตั้งแต่จัดระเบียบการเพาะปลูกการดูแลจัดการควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนการผลิตไปจนถึงการจัดจำหน่ายกล้าพันธุ์และผลผลิตมาจนถึงทุกวันนี้
มันจะหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยพอหญ้ารกมันจะไม่ค่อยมีหนอนติด อยู่กันแบบเกื้อกูลกัน
ปัจจัยหรือแรงบันดาลใจอะไรที่มาทำให้ชาวบ้านเปลี่ยนวิถีชีวิตมาเป็นสมุนไพรแล้วก็เกษตรอินทรีย์
มันเป็นแนวคิดมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราได้คุยกันกับทางเภสั
ค่ะ
ชกรของมูลนิธิครับของโรงพยาบาล เขาบอกว่าการ กินอาหารการบริโภคไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่แม้กระทั่งพืชผักเวลานี้
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีแต่เคมีทั้งนั้น
อืมค่ะ
เมื่อกินเข้าไปร่างกายขับถ่ายได้ 8-90% เรามีเคมีตกค้างในร่างกาย
อืม ค่ะ
10% ตรงนั้นแหละครับเป็นแรงบันดาลใจสักวันหนึ่งเรากินไปเรื่อยๆบริโภคเข้าไปเรื่อยมันสะสมเข้าไปเยอะๆโรคภัยจะต้องเข้ามาเยือน
อืม ค่ะ
ก็เลยมีแนวความคิดเรามาปลูกสมุนไพรแล้วเลิกใช้เคมีกันดีกว่า
ค่ะ
ปลูกผักก็ไม่ต้องใช้เคมีได้ไหม
อืมอืม
อันดับแรกนั่นคือเราเริ่มห่วงสุขภาพ
ห่วงสุขภาพตัวเองก่อน
ตัวเองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็คนใกล้ชิด
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นจุดที่เราเริ่ม
คนที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกเขาต้องทำอะไรบ้างเกี่ยวกับสมุนไพรคะ
ที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกของกลุ่มสมุนไพร
ค่ะ ใช่ค่ะ
เวลานี้นะครับเราต้องการเพื่อขยายให้เป็นกลุ่มเครือข่าย
ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกคุณต้องละลายพฤติกรรม ในเรื่องของการใช้สารเคมี
ค่ะ
ลดละเลิกให้ได้
อืม
นะครับแล้วเรามาปรับตัวเรามาอบรมคือการปลูกของเราเนี่ยคือเราเน้นในเรื่องหลักของธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับทำปุ๋ยหมักทำน้ำหมักชีวภาพซึ่งเป็นแรงงานที่เราทำเอง
อืม ค่ะ
ที่การทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยคือการปลูกแล้วก็เรียนรู้ไปในตัว
อืม
ปลูกไปเรียนรู้ไปไม่ใช่ว่าวันนี้เราปลูกฟ้าทลายโจรแปลงเนี้ย
ค่ะ
2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วนะ
ค่ะ
ต่อไปเราจะต้องหมุนเวียนเพราะว่าการกินธาตุอาหารของสมุนไพรืหรือว่าของพืชผักต่างๆหรือแม้กระทั่งไม้ดอกไม้ประดับในหมู่บ้านเราเหมือนกัน
อืม อ ม ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องเปลี่ยน
อืม
ถ่ายโอนว่าธาตุอาหารมันหมดแล้วเราจะต้องเอาตัวอื่นมาปลูกแล้วก็ปรับสภาพดิน
ค่ะ
ให้มันมีการพักมีการ ปรับสภาพถ้าสมมติว่าเราปลูกเชิงเดี่ยวคนนี้ให้เขาปลูกฟ้าทลายโจร
ค่ะ
คนนี้ให้เขาปลูกหญ้าปักกิ่ง
อืม
ถ้าวันนี้เกิดฟ้าทลายโจรตันขึ้นมา
อืม
สมาชิกเราก็อยู่ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องหลากหลาย
หนูเห็นคุณลุงปลูกเต็มไปหมดเลยคือไม่มีที่จะเดินเลยทำไมต้องปลูกชิดขนาดนี้ด้วยอะคะ
ก็เนื้อที่ให้มีประโยชน์ ไม่ใช่ปล่อยเว้นว่างไว้
อืม ใช้ดินให้คุ้ม
ใช้ดินให้คุ้มนะครับใช้ดิน
ลุงปลูกพืชผักสมุนไพรนี่นอกจาก ลงแรงแล้วต้องลงทุนอะไรบ้าง ลงทุนไหม
ไม่ค่อยได้ลงทุนเท่าไหร่ครับ
หญ้าปักกิ่งเนี่ยค่ะปลูกนานไหมคะกว่าจะเก็บได้
ระยะ3 เดือน
3 เดือน
ตัวยาก็จะเริ่มมีระหว่างนั้นระหว่าง 3 เดือนกว่าๆหน่อยก็ใช้ได้เลย
ค่ะ แล้วขายได้ราคาดีไหมคะต้นหญ้าปักกิ่ง
สดนี้ก็ได้30 บาทกิโลหนึ่งถ้าเป็นแห้งแล้วก็ กิโลละ650 บาทนะ
โอ้โห
แห้ง
เนี่ยเหรอ
ครับ
ถ้าตากแห้งแล้วอะนะ
กิโลละ650
แล้วเวลาเราเก็บเพชรสังฆาไปเพื่อไปส่งเขาทำยาเนี่ยลุงเก็บส่วนไหนคะ
ก็ตัดส่วนนี้ประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้เราไป
ทำยา
ทำยาเด็ดหนวดเด็ดนี้ออกแล้วก็ล้างสะอาดแล้วก็หั่น
ค่ะ
เป็นยาตรงนั้น
อ๋อนี่แพงไหม
โลละ 250 บาท
แพงไหม ของสดหรือของแห้งแห้งๆโลละ 250 บาท
แห้งแห้ง แห้งครับแห้งแห้งครับ ครับ
ลุงปลูกสมุนไพรกี่ปีละ
11 ปีครับ
11 ปีมันได้มีรายได้ดีไหม
ก็ มีรายได้ดีครับ
ลุงมีรายได้จากการส่งขายเนี่ยเยอะไหมคะ
ก็มี
เป็นเดือน
รายได้ก็พอเป็นเดือนครับ เดือนละ 30,000 20,000
ก็มีรายได้ต่อเนื่องตลอดทั้งปี
ต่อเนื่องตลอดทั้งปีทั้งเดือนนะ
นอกจากการทำสวนสมุนไพรปลอดสารเคมีแบบผสมผสานแล้ว สมุนไพรในหมู่บ้าน ซึ่งมีภารกิจสำคัญในการทำหน้าที่วัตถุดิบของยารักษาโรคในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ของรัฐ การผลิตวัตถุดิบสมุนไพรในหมู่บ้านจึงต้องถูกควบคุมและตรวจสอบทุกขั้นตอน โดยมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลลงพื้นที่เพาะปลูก และดูแลกระบวนการผลิตวัตถุดิบอย่างเป็นระบบสม่ำเสมอ
พืชสมุนไพรเนี่ยจะปลูกเป็นระยะให้ตัวยาก็คือ 3-4 เดือน ผมจะมาตรวจครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
3-4 เดือนก็อีกครั้งหนึ่งมาตรวจเพื่อที่จะ
ค่ะ
ดูบันทึกของเกษตรกรว่าเกษตรกรนั้นมันได้บันทึก วันปลูกแล้ววันเก็บเกี่ยวมันพอได้อายุไหมแล้วก็เรื่องมาตรฐานครับมาตรฐานของเกษตรอินทรีย์
อืม อืม
เราก็จะมาคอยดูแล
ค่ะ
อย่างเช่น แนวกันชนของเกษตรกรบางรายมันจะมีค่อนข้างบางอย่างเช่นว่าพื้นที่รอบๆนี้จะติดถนนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็น ไม่มีไม้
อืม
ไม่มีต้นไม้ขึ้นเลยแล้วมันจะเป็นแปลงสมุนไพรเลยเนี่ยการปนเปื้อนทางฝุ่นอะไรนี้ก็เข้ามาในแปลงเราได้เพราะฉะนั้นจะต้องเพิ่มเป็นแนวกันชนเกิดขึ้นมา
ค่ะ อืม
เป็นการเพิ่มมาตรฐานให้กับเกษตรกรนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าราคาวัตถุดิบสมุนไพรเกษตรอินทรีย์เนี่ยราคาจะค่อนข้างสูง
อืมอืม
เพราะฉะนั้น ราคาค่อนข้างสูงมาตรฐานอะไร
ค่ะ
เกษตรกรก็
ก็ต้องสูงด้วย
จะยอมรับครับ
เมื่อสมุนไพรแต่ละชนิดในแต่ละส่วนถึงอายุที่มีสรรพคุณทางยาตามผลการศึกษาวิจัยที่โรงพยาบาลกำหนด ซึ่งจะมาถึงในวันเวลาที่ไม่เท่ากัน เพื่อให้ชาวบ้านเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ชาวบ้านก็จะนำสมุนไพรชนิดนั้นๆ เข้าสู่กระบวนการแปรรูปวัตถุดิบที่เป็นระบบที่มีการควบคุมมาตรฐานเช่นเดียวกับระบบอุตสาหกรรม
พี่เอาอะไรมาส่งคะ
ฟ้าทลายโจรค่ะ
อันนี้คือฟ้าทลายโจร
ค่ะฟ้าทลายโจร
มาจากที่สวนที่บ้านเลยเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ตัดเก็บเยอะไหม
ก็ประมาณ100 กว่ากิโลค่ะ
100 กว่ากิโล
ค่ะ
วันเดียวเหรอคะ
วันเดียวค่ะ
แสดงว่าปลูกเยอะสิคะ
ก็คือเราจะปลูกเรื่อยๆนะคะพื้นที่เราจะไม่ว่างคือถ้าสมมติว่าเอาออกแล้วเราก็ปลูกต่อเลยถ้าตัดเสร็จแล้วปลูกต่อเลย
อืม ค่ะ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นผลผลิตของเราจะไม่ขาดตอน
ฟ้าทลายโจรเนี่ยมีความต้องการซื้อเยอะมากเลยเหรอคะ
เยอะมากค่ะจากปกติแล้วเดือนหนึ่งนะคะประมาณ300 กิโลแต่เดือนนี้รับเป็นตัน
ค่ะ รับเป็นตัน
ใช่ค่ะ
แสดงว่าถ้าที่บ้านพี่เนี่ยปลูกมากเท่าไหร่ มีผลผลิตมากเท่าไหร่พี่ก็ขายได้
ขายได้หมดไม่มีตกค้าง